เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscriber ชายเกิลบันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo ว าย สิบเอ็ด จำนวนเดือนละหนึ่งเครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ตอนรอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
เอ๊ะ ตรงนั้นบ้านใครน่ะ ฉันก็ขอขับรถเข้าไปจอดหน่อยนะ
ผู้บุกรุก
อ้าวอ้าว
เอ้ยผู้บุกรุก
โอ้โอ้ โอ้โอ้จอดถูกที่พอดี เอ๊ะ
เอารถออกไปเดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะจะหายไปไหนแล้วเนี่ย
เอ๊ะ ขึ้นบ้านได้เฉยเลย
เฮ้ย
เอาบ้านใครนะ นี่มันบ้านใครนะ บ้านใคร บ้านใคร โอ้โดนขโมย ขโมย ขโมยรถ มีคนขโมยรถ เฮ้ยฉันก็จะยิงยางเลย นี่แน่ หยุดนะโจรโจรขโมยรถ จู
แล้วก็พังรถทิ้งซะ
โอ้
นี่แน่
เย้ย โอ้โอ้โจรขโมยรถไปพังน่ะ
เฮ้ย นั่นใครอยู่บนบ้านน่ะลงมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ เย้ย
นี่แน่
บันนี่ยาย โอ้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 ไอ้
อ้าวชายเกิลเองเหรอแล้วขึ้นไปทำไมบ้านฉันเนี่ย
ก็เมื่อตะกี้ฉันขับรถมานะเห็นบ้านใครไม่รู้ก็เลยขับเข้าจอดเข้าที่แล้วก็
แล้วเธอพังบ้านฉันทำไมเนี่ย
โอ้ฉันก็แค่ยิงรถยังไงล่ะ เพราะว่าเธอน่ะเป็นโจรขโมยรถฉัน
เธอเป็นโจรขโมยบ้าน
เอ๊ะ ฉันไม่ได้ขโมยบ้าน
ขโมยบ้านขึ้นมาทำไมเนี่ยบุกรุกนะเนี่ยต้องแจ้งคุณตำรวจ บอกคุณตำรวจเลยคุณตำรวจ
ไม่มีหรอกนะคุณตำรวจน่ะ
คุณตำรวจต้องมาช่วยบันนี่แล้วคุณตำรวจไฟแดง
ไกลขนาดนี้คุณตำรวจจะมา เอะเอะเอะ
เอ๊ะ
เอะ
ฉันว่าไม่ใช่คุณตำรวจแล้วฉันไม่ได้เรียกคนนี้เลยนะชายเกิล
เอะ เธอยาย ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่ชายเกิลสร้างบ้านขึ้นมาพร้อมกับมีสัญญาณไฟจราจรไว้หน้าบ้าน เพราะว่าจากเหตุการณ์รอบที่แล้วที่ชายเกิลเออขับรถเข้าไป ชนรถในบ้านบันนี่เพราะมันไม่มีสัญญาณไฟจราจรยังไงล่ะ ถ้ามีเมื่อไหร่นะชายก็ว่ามันต้อง work แน่ๆเลย นี่นี่นี่ถ้ามีรถมาชายเกิลก็จะกดอย่างนี้อย่างนี้
เฮ้ เมื่อกี้ชนอะไรนะ
เออเออเออ
อันนี้ไฟเขียวไม่ใช่เหรอ
เอ
อ๋อนี่มันสัญญาณจราจรทำให้ให้เราต้องดิฟรถเล่นรอบเสาจราจรว้าว
เออเออสงสัย ไฟแดงยังไม่ได้ผลน่ะ เย้ย โอ้ฉันก็ต้องไป complain แล้ว
อ่าแต่บ้านหลังนี้สูงจริง
โอ้แต่ลุกยากเหลือเกิน
เจ
โอ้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 ย
ที่นี่บ้านใครกันเนี่ย
ตัวการอยู่ไหนเจ้าของรถคันสีม่วงคันนี้ตัวการอยู่ไหน
โอ้เสียงดังอะไรข้างนอกเอ้าเอ้าชายเกิลเธอมาทุบโต๊ะ
ทำไมออกมาจะพังรถแล้วนะ
อย่ามาตีรถฉันนี่นะนี่นะนี่นะแน่
นี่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 
ให้ตายเถอะนี่นะนี่นะนี่นี่อ้า
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอ๋
ชายเกิลเธอทำรุนแรงกับฉันมากเลยนะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอนะฉันทำรถน่ะ
ไม่จริงเมื่อกี้ใครเห็นชายเกิลตีบันนี่บ้าง
เอ๊ะชิคเกิลเหรอ ไม่หรอกนะ
ชายเกิลตีบันนี่นะ
โอ้
และผลกรรมก็จะตามสนองเธอคอยดูนะก็ติดไฟแดงไว้บันนี่ก็จะมาซิ่งใส่คอยดู
ฉันก็จะเปิดไฟแดงไว้ตลอดเวลาเลย
ไฟแดงจะตามสนองเธอ
เชื่อ โอ้ เอหายไปแล้วหายไปแล้ว เอ๊ะ
บันนี่จะจองล้างจองผลาญ
เอ๊ะ
บันนี่จะจองล้างจองผลาญชายเกิลคอยดูนะ
โอ้โอ้ มีแต่เสียงจองล้างจองผ่าน โอ้โอ้ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย เอ๊ะเสาสัญญาณไฟจราจรของฉัน
สมน้ำหน้า
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย โอ้ นี่มัน คุณตำรวจสัญญาณไฟจราจรที่บันนี่เรียกมานี่ โอ้ฉันก็เกิดเออเออเกิดใหม่แล้วเว้ย โอ้ my god ยังไม่ทันได้เข้าอยู่เลยนะสงสัยบ้าน นี้จะ อยู่แล้วไม่ดีเอ้ย ฉันก็ไม่อยู่ก็ได้หลังนี้น่ะฉันก็ว่าคงไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างบ้านแล้วมั้ง โอ้ อะไรเนี่ย ฉันก็ว่าฉันก็ไม่สร้างแล้วนะแล้วใครมาเยอะ
วาย
อะไรเนี่ย
โอ้ตึกบันนี่ถล่ม
งู งู งู
วายวิ่งหนีก่อนต้อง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 ตายแล้วตึกถล่มยายก็ตึกถล่ม
โอ้มันตลกนะโอ้ค่อยๆล้มลงอย่างกับไดโนเสาร์
ตายเถอะ
ล้ม
โอ้ตึกบันนี่ได้ขึ้นไปอีกแล้วโอ้ต้องรีบขึ้นรีบขึ้น
เย้ย
ตายเถอะ
<laughs> อ๋อนี่ตึกของเธอเองเหรอ
โอ้ต้องปีนต้องปีนเออ
โอ้โอ้มันยืดหยุ่นดีจังเลยนะ โอ้อย่างกับเครื่องเล่นแน่
ใช่ วันนี้ขออยู่ในนี้ละกันนะ
โอ้ เฮ้ยนี่มันตึกลอยฟ้าเยอะๆตลกนะบันนี่
โอ้บันนี่จะล่วงอีกแล้วชายเกิลว้า
เฮ้ โอ้ฉันชอบตึกเธอนะว่าแต่เออเธอพอจะรีวิวตึกนี้ได้หรือเปล่าเออจะว่าไปเธอไม่ต้องรีวิวหรอกฉันเห็นแล้วว่ามันมีแค่นี้
มันคือตึกที่สามารถพลิ้วไหวไปตามสายลม
แหมตึกพลิ้วไหวไปตามสายลมไหนชายเกิลขอปีนขึ้นไปหน่อยนะ
ขึ้นมาดูเลยชายเกิลตึกนี้ไม่สูงมาก
เอ๊ะ
ว้าย
เว้ยอ่ะอ่ะอ่ะ จะปลอดภัยหรือเปล่านะถ้าชายเกิลขึ้นไปเนี่ย
น่าจะปลอดภัยเลยชายเกิลลองขึ้นไปดูสิ
เอ๊ะเอ๊ะขึ้นไปขึ้นไปโอ้รอดรอดรอด
กำลังจะสูงเหมือนเดิมแล้วนะชายเกิลถ้าเธอไปช้าเนี่ยเธอขึ้นตึกไม่ได้นะ โอ้ชายเกิลบนหัวเธอมีตัวอะไรนะ
โอ้โอ้โอ้เย้ยโอ้ มาเย้ย ปีนต่อปีนต่อปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปโอ้ยยื้อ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 ปีนขึ้นปีนขึ้นโอ้ยยายโอ้โอ้ my god เอาแต่ฉันก็ไม่รอดแล้ว
อ้าวตึกบันนี่ก็พังด้วยเลยชายเกิล
ร่วงกรูโอ้
โอ้ตึกยังตั้งได้เหมือนเดิมเอ๊ะตึกลอยตึกเริ่มปลิวชายเกิล
เย้ย เออปิวผิวไหวไปตามสายลมอย่างที่เธอว่าจริงๆ
ว้าแต่ตึกยังตั้งได้นะ รู้งี้ไม่สร้างดีกว่าตึกนี้เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มค่าเลย
โอ้ เออ จะว่าไปคุณคนนี้ฉันรู้สึกคุ้นๆเหมือนเขาไม่น่าจะได้เป็นตำรวจจราจรของเธอแต่ว่าเป็น Titan Traffic light หรือเปล่า
เออจริงด้วยแฮะชายเกิลฉันว่าเจ้าตัวนี้มาป่วนเราแน่เลยนะ
โอ้บันนี่
อาจ๊ะเอ๋ว่าไงชายเกิล
อ่าข้างหลังเธอน่ะคุณไฟจราจรไททัน
โอ้ไม่นี่ไม่ต้องห่วงบันนี่สร้างหลังนี้ขึ้นมาเพื่อหลอกล่อเจ้าไททันไฟจราจรให้สับสนนี่เห็นไหมดูเหมือนเสาไฟฟ้าจราจรเลยไหม
อยู่ตรงนี้ โอ้ก็เหมือนอยู่นะนี่มีไฟจราจรอยู่ด้วย
ใช่แล้วข้างในก็จะเป็นบังเกอร์ชายเกิลเดี๋ยวฉันจะส่งลิฟต์มารับอีกทีแล้วเดี๋ยวฉันขอขึ้นไปก่อน
โอเคโอเค
นี่เห็นไหมเราหลอกล่อเราหลอกล่อทางนี้เขาก็ไม่รู้แล้วว่าเราอยู่ตรงไหนมันก็จะได้ไม่ต้องมาป่วนเราโอเคเดี๋ยวบันนี่จะส่งลิฟต์ลงไปนะ
ได้เลยได้เลยเธออยาก
ลิฟต์ลงไปแล้วชายเกิล
โอ้ฉันรออยู่ฉันรออยู่โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชิวฉันขึ้นมาแล้วอะกดลิฟต์ โอ้ขึ้นไปอย่างไวเลย
รีบขึ้นมารีบขึ้นมานี่มันห้องบังเกอร์บันนี่ชายเกิล
โอ้ฉันขึ้นมาถึงแล้วโอ้
เป็นไง เจ๋วแหววเลย
เจ๋งแฮะนี่เป็นบ้านหลังแรกที่เราได้รีวิวเลยเพราะคุณไฟจราจรเขายังไม่ทำอะไรเราน่ะ
ไม่ทำเพราะเขากำลังสับสนว่าเราคือไฟจราจรหรือเปล่านะ
<laughs> เขาคงงงจริงๆแหละ
งงอยู่แล้วชายเกิลเจอบ้านแบบนี้ไปเนี่ยใครๆก็คิดว่ามันคือไฟจราจร
อ่าอย่างนี้นี่เองว่าแต่บ้านเธอก็ดูมีครบอยู่นะอยู่แบบว่าเป็นบังเกอร์ของจริงนะไม่มีใครรู้ว่าในนี้เป็นบ้าน
ใช่แต่ฉันมีปัญหาแค่โต๊ะอันนี้แหละ
เอ๊ะเธอทำอะไรกับโต๊ะมันเป็นอะไรมันเป็นยังไงเธอบอกฉันสิ
ไม่รู้เว้ยใช่โอเคฉันว่าเอาอ้า
เย้ยโอ้โอ
โต๊ะมันมีพิรุธ
เอ๊ เธอมันดีดเธอลงไปข้างล่างเลยน่ะ
ใช่ใช่รบกวนส่งลิฟต์มารับบันนี่อีกทีได้ไหม
โอเคได้ได้ได้เออชื่อ
ชายเกิลเธอจะลงมาด้วยทำไมอ่ะ
เออ ชื่อฉันจะกดให้ใหม่นะ เอลิฟกำลังลงไปรับเธอแล้วบันนี
โอ่เค ดีมากเดี๋ยวบันนี่จะขึ้นลิฟต์นะอ๋อชับฟับฟับ ไงล่ะเจ้าไฟจราจรไม่รู้หรอกเพราะเราอยู่ในนี้น่ะโอ้โหมันเริ่มเทิ่มว่ะรู้สึกพื้นสั่นๆแต่เราก็สบายหรือนะชายเกิลเราไม่ต้องห่วงใช่ไหมใช่ไหม
เอ๊ะ ใช่เลยไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นอยู่ในนี้มันปลอดภัยดีน่ะ เอ๊ะเธอรู้เยอะ ฉันก็เริ่ม สัมผัสอะไรสักอย่างได้ เฮ้ย ว่ามันกำลังทำอะไรอยู่เย้ย โอ
เฮ้ยชายเกิลเธอโดนอะไรน่ะ
้
ลงลิฟต์ไปดูสิไอ้ชายเกิลเธอมานอนอะไรตรงนี้น่ะไปนอนข้างบนสิ
พี่ฉันรู้สึกได้ว่ามันยิงอะไรมานะมันระเบิดบ้าน
โอ้บันนี่ต้องขึ้นลิฟต์กลับไป ว้าบโอเคอยู่ในบ้านแล้วน่าจะปลอดภัยชายเกิล เธอไม่ยอมอยู่ในบ้านไง
เออเมื่อกี้ฉันก็อยู่ในบ้านนะ
ถ้าเธออยู่ในบ้านแบบที่บันนี่อยู่แต่แรกก็จบแล้วโอ้โหทำอะไรน่ะ เฮ้ยนี่มัน ผลกระสุน
ฉันจะใช่กูว่าใช่แน่ๆมีใครส่งเจ้าไททัน จีเอโอ
โอ้บ้านล่วงไงบันนี่ล่วงด้วยอ้า
เออเออ อะ
ตายแล้วมันโหดจริงๆเลยชายเกิล
เออนั่นน่ะสิมันโหดจริงๆเลยน่ะ